สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวเป็นข่าวล่ามาแรงล่าสุดสุดช็อกอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะ สุดช็อกพระเอกหนุ่มเจ้าของผลงานเพลงดัง เจออุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตคาที่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ มีข่าวฮือฮากันเช้านี้เมื่อประมาณ 10 โมง 20 นาทีของวันที่ 15 นี้นะคะพี่น้องคะ ของวันนี้นี่เองนั่นนะคะ พระเอกหนุ่มค่ะพี่น้องคะ พระเอกหนุ่มตัวเด่นตัวดังเบอร์หนึ่งของวงหมอลำคำผุนร่วมมิตร เสียชีวิตลงกะทันหัน เป็นเพราะว่าอุบัติเหตุนั่นนะคะพี่น้องคะ เสียชีวิตน้องนิวมุกดา น้องนิวมุกดาถ้าเป็นผู้คนที่ติดตามแวดวงหมอลำก็ย่อมรู้ แล้วก็เป็นคนที่สายเอนเตอร์เทนบันเทิง เป็นนักร้อง เป็นหมอลำ เป็นพระเอกที่มีอายุน้อยหน้าตาดี หน้าตาดีเสียงดี เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมีมารยาทนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งเหมือนกันในแวดวงหมอลำ น้องนิวมุกดาเป็นพระเอกน้อยๆของ เป็นพระเอกอายุน้อยว่างั้นเถอะของคำผุนร่วมมิตรนะคะ ที่คู่กับน้องบาสเนี่ยนะคะพี่น้องคะ เจออุบัติเหตุขณะที่เดินทางกลับจากแสดงที่จังหวัดสกลนครนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ เมื่อเวลา 10 โมง 20 นาทีโดยประมาณวันที่ 15 วันนี้ ที่ถนนเส้นบ้านโนนจำปาทอง บึงโขงหลง เซกานั่นแหละค่ะ มีการอุบัติเหตุขับรถชนกับรถกระบะในเส้นทางนั้นน่ะนะคะพี่น้องคะ ทำให้มีผู้บาดเจ็บก็หลายคนอยู่เหมือนกัน แต่หนึ่งในนั้นก็คือมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุคือน้องนิวมุกดา พระเอกคนแรกพระเอกเบอร์หนึ่งของคำผุนร่วมมิตรนะคะพี่น้อง ก็แสดงความเสียใจ แสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวของน้องนิวมุกดา แล้วก็แวดวงหมอลำ แล้วก็ผู้นำผู้บริหารคำผุนร่วมมิตรทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับน้องอะนะคะพี่น้องคะ เป็นคนหนุ่มไฟแรงที่มาแรงจริงๆ ด้วยผลงานเพลงของเขามีหลายเพลงที่ติดชาร์ต ซึ่งมีการร้องรำทำเพลงของหลายคณะที่เอาไปร้องไปรำโด่งดังกัน ถ้าคนติดตามแวดวงหมอลำนักร้องเสียงดีนู่นนี่นั่นอะไรยังไงนี่ก็จะปฏิเสธไม่ได้น้องนิวมุกดานี่แหละค่ะพี่น้องคะ ซึ่งเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของคำผุนร่วมมิตรคู่กับไอ้น้องบาสนั่นนะคะพี่น้องคะ เมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมาก็คือวันนี้ไม่ใช่ที่ผ่านมา เมื่อ 10 นาฬิกา 20 นาทีที่ผ่านมานี่แหละค่ะพี่น้องคะ มีการแจ้งว่าอุบัติเหตุก็มีการเช็ค ไม่ว่าจะเป็นบอสโจเองลงในหน้าเพจบอกว่าแสดงความเสียใจ น้องนิวมีการเสียชีวิตแล้วประมาณนั้นน่ะนะคะพี่น้องคะ แล้วก็หม่อมแม่เองมีการดำเนินการ มีการไลฟ์สดเมื่อเช้าก็มี FC มีการบอกมา แล้วก็เข้าไปเช็คข่าวก็เป็นจริง เป็นจริงก็คือน้องนิวมุกดาพระเอกเบอร์หนึ่งของคำผุนร่วมมิตรนี่ขับรถไปแล้วก็เสียชีวิต มีผู้บาดเจ็บหลายคนอยู่เหมือนกันกับพี่น้องคะ แต่น้องเสียชีวิตคาที่ว่างั้นเถอะ จากการที่เสร็จการแสดงที่จังหวัดสกลนครไปอยู่ที่ถนนบ้าน ที่ถนนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ถนนใหญ่นะนะ บ้านโนนจำปาทองแถวนั้นน่ะนะคะ บึงโขงหลงเซกา น้องมีผลงานเพลงอย่างนั้นแล้วกันนะพี่น้องค่ะ ผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงและผู้คนรู้จัก ถ้าเป็นผู้คนที่อยู่ในแวดวงหมอลำเอนเตอร์เทนพวกนี้อะไรยังไง ก็ฮู้จักคำว่า อันเอิ้นน้องใส่หม้อนึ่งนะนะคะพี่น้องคะ เพลงของน้องที่โด่งดังมากๆ ที่มีผู้คนรู้จักแล้วก็มีหลายคนเอาไปร้องไปรำบนเวทีเยอะแยะมากมาย ก็คือสร้างชื่อเสียงให้น้องดังด้วย ก็คือเพลงนี้เอิ้นน้องใส่หม้อนึ่ง ซึ่งหลายคนก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็ตามติดไปว่าใครเป็นเจ้าของเพลงนู่น อยู่ในค่ายฮักดีเรคคอร์ดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เอิ้นน้องใส่หม้อนึ่ง แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลงสัญญาฮักที่คำชะโนดค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกเพลงหนึ่งกอดแล้วบ่ปล่อยนั่นแหละค่ะ เป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้บักหลาหลายนั่นนะคะพี่น้องคะ แต่ที่สำคัญก็คือเพลงเอิ้นน้องใส่หม้อนึ่งเนี่ยเป็นเพลงที่เขาเรียกเป็นเพลงที่ติดชาร์ตว่างั้นเถอะ มีผู้คนรู้จักเยอะแยะมากมาย แล้วก็นำไปร้องเพลง นั่นก็เป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้น้องเหมือนกัน น้องนิวมุกดาน่ะนะคะ ก็แสดงความเสียใจไปกับครอบครัวของน้องนิวมุกดา แล้วก็ทางคำผุนร่วมมิตรด้วยนะคะ เช้านี้ก็หลังจากที่มีข่าวว่ามีอุบัติเหตุออกมาเยอะแยะมากมาย ก็จะมีการเอาคลิปเก่าๆ หรือแม้กระทั่งล่าสุดที่น้องมีการเต้ยลาล่าสุดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ออกมาแชร์กันสนั่นหวั่นไหวเลย ก็เข้าไปดูกัน ถ้าใครที่อาจจะไม่รู้จักหรืออาจจะรู้จักพอนู่นนี่นั่นอะไรยังไง ก็ไปดูไปตามชมในการที่เพิ่นเอาออกมาทาง YouTube นี่มีการหลายคนมีการแชร์ออกมาในการเต้ยลาล่าสุดก็มีนั่นนะคะพี่น้องคะ ในช่องของคำผุนร่วมมิตรเองของช่อง YouTube นั้นน่ะนะคะพี่น้องคะ เข้าไปตามดู แต่เหตุการณ์นี้มันก็ถือว่าเป็นการสุดช็อก ก็อยากให้เคสนี้ มาดามหน่อยเองก็อยากให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้ายแล้วกัน เพราะก่อนหน้านั้นก็ได้ยินได้ฟังมาในส่วนของไม่ว่าจะเป็นวงแสงทองฟินแลนด์ ตอนนั้นก็คือน้องหนุ่มขับรถแล้วก็ไปกับน้องอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ร่วมทีมงานไปด้วย ก็เสียชีวิตในการรถขนชุดตอนนั้น ก็คิดว่าตอนนั้นน่าจะเป็นเคสสุดท้ายแล้ว ไม่อยากจะได้ยินคำว่าโอเค มีการอุบัติเหตุด้วยนั่นกับผู้ที่มี เช่น เราติดตามข่าวอยู่ เรารู้จักคนนั้นคนนี้อยู่อะไรอย่างไร คิดว่าเคสนั้นน่าจะเป็นเคสสุดท้ายที่น้องเสียชีวิตกับน้องหนุ่มตอนนั้นน่ะนะ ที่ไปกับน้องหนุ่มนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ น้องอะไรนะ น้องพร น้องกร หรืออะไรนั่นนะคะพี่น้องคะ ของแสงทองฟินแลนด์ ก็คิดว่าจะเสียชีวิตเคสนั้นน่าจะเป็นเคสสุดท้าย แต่สุดท้ายก็คือมาเจอพระเอกหนุ่มรูปงาม เสียงดี หน้าตาดีของคำผุนร่วมมิตร พระเอกเบอร์หนึ่งของคำผุนร่วมมิตรน้องนิวมุกดา นั่นก็คือแสดงความเสียใจไป ก็ขอให้มันเป็นเคสนี้เป็นเคสสุดท้ายกันแล้วกันนะคะพี่น้องคะ ก็แสดงความเสียใจไปจริงๆ น้องกำลังดัง ถ้าจะพูดตามผลงานจริงๆนั่นนะคะพี่น้องคะ เป็นผู้ที่ พูดจาดี หน้าตาดี ร้องเพลงเพราะ แล้วก็มีมารยาท เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่มีมารยาทค่ะพี่น้องคะ แล้วก็น้องเป็นคนที่ทำช่องโซเชียลมีเดีย ช่อง YouTube เนี่ย หลายช่องก็มีการ เช้านี้ก็หลังจากที่มีข่าวอุบัติเหตุน้องก็มีคนแชร์การที่น้องทำคลิปล่าสุดก่อนที่จะขึ้นเวที มีการเต้ยลานู่นนี่นั่น น้องยังทำล่าสุดไปตามดูค่ะพี่น้องคะ ไปให้กำลังใจผู้ที่เป็นพ่อแม่ ผู้ที่เป็นญาติพี่น้อง ผู้ที่เป็นผู้บริหารวง ผู้ที่เป็นผู้ร่วมงานคำผุนร่วมมิตรด้วยนะคะ พี่น้องก็ไปให้กำลังใจ แต่ก็มีการแชร์คลิปกัน ไม่ว่าจะเป็นคลิปล่าสุดของบักหล้าเอง นิวมุกดานี่แหละค่ะพี่น้องคะ ก่อนที่เพิ่นจะขึ้นเวทีเพิ่นมีการทำคลิปล่าสุดอยู่ เห็นแล้วก็ถือว่าเป็นสุดการสะเทือนใจ ก็ขอให้น้องไปสู่ภพที่ดี ในภูมิในภพที่ดีแล้วกันนั่นนะคะ พี่น้องคะ ไปเป็นนักร้องอยู่บนสวรรค์นู่นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอให้น้องไปสู่ภูมิภพที่ดี แล้วก็สิ่งที่ป้าดำหน่อยไปอ่านเจอคอมเมนต์ในการที่เขาแชร์คลิปมา แล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงคืนนี้ ไม่แน่ใจว่าจะไปแสดงที่ไหนนะคืนนี้นะคะพี่น้องคะ มี FC มีการคอมเมนต์ไปบอกว่าไม่ต้องห่วงการแสดงคืนนี้ น้องน่าจะเดินทางไปนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่ก็คือสิ้นสุดการแสดงอยู่ที่สกลนคร แล้วก็จะไปแสดงที่ไหนสักแห่งหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็มี FC เขียนมาใต้คลิปนั้นบอกว่าไม่ต้องห่วงการแสดงคืนนี้ว่างั้นน่ะนะคะพี่น้องคะ แต่หมอแม่ก็ไม่มีข้อมูลว่าคืนนี้เขาไปแสดงที่ไหน ว่าคำผุนร่วมมิตรจะไปเปิดการแสดงที่ไหนคืนนี้ คืนวันที่ 15 นี้นะคะพี่น้องคะ แต่ที่แน่ๆก็คือมีคนคอมเมนต์ว่าไม่ต้องห่วงการแสดงคืนนี้ว่างั้นเถอะนะคะ เพื่อก็ว่าไปตามไปให้กำลังใจ ให้คนที่อยู่ก็คือสู้ๆไปนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ แล้วก็หมอแม่เองก็ขอให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้ายในแวดวงทุกคนนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าเป็นใครอะไรยังไงในการเจออุบัติเหตุเสียชีวิตนู่นนี่ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารู้จัก ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็อยากให้ระมัดระวังในการขับในการนู่นในการนี่ หรืออาจจะมีการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรืออาจจะมีการเมาแล้วขับ มันก็มีส่วนนู่นนี่นั่นทั้งนั้นน่ะนะคะพี่น้องคะ ก็ให้ระมัดระวัง ก็อยากให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นแวดวงไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นบุคคลพวกเราธรรมดานี่ก็ตาม ขอให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้ายให้ระมัดระวังกันนะ ก็แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งอย่างสุดซึ้งไปถึงครอบครัวน้องนิวมุกดา ที่เป็นพระเอกเบอร์ 1 ของคำผุนร่วมมิตร แล้วก็แสดงความเสียใจไปถึงผู้นำผู้บริหารทีมงานทุกคนในวงคำผุนร่วมมิตรด้วยนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ